สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮากะมาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องไร่กาญจนาแอนฟาร์มฮักเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนะนำเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องอาจสิสังเกตได้ว่าบริเวณรอบๆข้างอาจสิเปลี่ยนตาเนาะค่ะแปลกตาเปลี่ยนไปว่ามื้อนี้แนนสิพามาหยังมื้อนี้แนนสิพาพี่น้องมาเบิงคอกวัวบ้านๆอยู่ในชุมชนของแนนเนาะค่ะก็สิเป็นฟาร์มวัวของพ่อคำปันเนาะค่ะหรือว่าแนนสิเรียกว่าตาปันเนาะค่ะมื้อนี้แนนสิพาพี่น้องมาเบิงงัวอยู่อ่าฟาร์มของตาปันนี่ล่ะค่ะว่ามีจักโตมีสีใดแน่แล้วก็เพิ่นเฮ็ดพื้นที่ในการเลี้ยงงัวจักไร่เนาะค่ะบ่เว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้องมาไปเบิงฟาร์มงัวแบบบ้านๆคอกบ้านๆของอ่าทางชุมชนของเฮาเนาะค่ะมื้อนี้แนนสิพาพี่น้องมาชมฟาร์มอ่าวัวของพ่อคำปันนำกันเนาะค่ะมาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยจ้า ค่ะตอนนี้เฮาก็มาถึงบริเวณฟาร์มวัวพ่อคำปันเนาะค่ะฟาร์มงัวพ่อคำปันนี่ล่ะอ่ากะตั้งอยู่บริเวณท้ายบ้านเนาะค่ะติดเขื่อนลำปาวบรรยากาศดีแฮงค่ะพี่น้องมาค่ะพี่น้องมาไปเบิ่งบริเวณรอบๆเลยว่ามีจักโตเนาะค่ะ มื้อนี้เฮามาบุกเด้อค่ะมาบุกชมฟาร์มพ่อปั่นหรือว่าตาปั่นเนาะค่ะเฮามาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย ตามเรียกร้องอ่าจาก เอฟ ซี เนาะค่ะหรือว่าลูกชายของตาปั่นเนาะค่ะว่าว่างๆไปถ่ายให้เบิ่งแน่อยากเห็นมื้อนี้นั่นก็ถือโอกาสดีมาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งบริเวณค่ะ มีงัวจักโตนี่แม่ นี่เนาะค่ะงัว เบิ่งมีแต่โตอ้วนๆ งัวตัวใดของไอ้ต้อมกับเบิ่งเอาเนาะค่ะเฮาบ่รู้จักเพราะว่าเจ้าของฟาร์มบ่อยู่ไปตลาด นี่เนาะค่ะบริเวณ รอบๆบรรยากาศดีแฮงค่ะพี่น้อง หม้องนี้เป็นสวนหญ้าลูซี่เนาะค่ะแต่ว่าหน้าแล้งมันก็เลยอ่าบ่ค่อยงามปานใด พี่เนาะค่ะบริเวณเทิงๆนี่ก็แม่น บริเวณเทิงๆนี่ก็แม่นแปลงหญ้าลูซี่เนาะค่ะเบิ่ง พี่ค่ะ พ่อมาไถให้จักไร่ก่อนแม่ สิบเจ็ดไร่เนาะค่ะสำหรับปลูกแปลงหญ้าลูซี่นี่ แต่ว่าอันนี้เป็นหน้าแล้งมันเลยบ่งามแต่แต่หน้าฝนนี่งามแฮงค่ะพี่น้องจนอันช่วงแรกๆนี่เอางัวมากินบ่ทันจนได้แจกจ่ายไอ้ ผู้เลี้ยงงัวไกลๆกันเนาะค่ะมาตัดไปให้งัวกินมาให้ตัดไปซอยแบ่งปันอันซุมเลี้ยงงัวนำกันเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ล่ะค่ะบริเวณแปลงหญ้า อ่าสิบเจ็ดไร่เนาะค่ะของ ตาปั่นเฉพาะหญ้าลูซี่ ให้พาไปเบิ่งแต่ละโตเนี่ยเนาะค่ะ อู้นสุดหูสุดตาพุ่นเนาะค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ มีแต่โตอ้วนๆ มื้อนี้มาบุกจู่โจมแต่ว่าเจ้าของฟาร์มบ่อยู่ <laughs> ไปตลาด ถ้ามีโอกาสเราสิมาสัมภาษณ์ตาปั่นเนาะค่ะว่าจั่งใดจั่งหันกลับมาเลี้ยงงัวแล้วก็ อ่าคือมีพื้นที่ในการเลี้ยงดีแท้เลือกหม้องใดเนาะ ค่ะตอนนี้เราก็มายืนอยู่บริเวณฟาร์มงัวของตาปั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะทางหลังนี่ก็เป็นบริเวณอ่าเลี้ยงงัวของตาปั่นเนาะค่ะปกติแล้วหม้องนี้สิเป็นสวนหญ้าลูซี่ซึ่งตาปันปลูกอยู่นำกันสิบเจ็ดไร่เนาะค่ะเพราะว่าพ่อมาไถให้อ่าหว่านปลูกแต่ปีกายพู้นล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็คือบรรยากาศสวนหญ้าลูซี่หน้าแล้งเนาะค่ะฝนบ่มาเราก็ได้แค่อ่าเปิดน้ำใส่แต่ว่ามันก็บ่งามส่ำหน้าฝนเนาะค่ะสิบเจ็ดไร่ก็สิแบ่งสรรปันส่วนเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกเนาะค่ะแต่ว่ารายละเอียดจั่งใดเดี๋ยวแนนจั่งสิมาสัมภาษณ์ตาปั่นอีกรอบนึงแต่ว่ามื้อนี้พามาบุกฟาร์มงัวแต่ว่าเจ้าของงัวบ่อยู่ค่ะพี่น้องก็เป็นอ่าญาติพี่น้องกันนี่ล่ะเลยพาพี่น้องมาเบิ่งงัวอยู่อ่าทางฟาร์มตาปันก่อนว่ามีจักโตแล้วมีบริเวณพื้นที่ในปลูกหญ้าจั่งใดตามคำเรียกร้องของลูกชายเนาะค่ะว่าว่างๆไปถ่ายคลิปให้อ้ายแน่หรือว่าไปถ่ายบริเวณให้อ้ายแน่อ้ายอยากเบิ่งอ้ายคิดฮอดบ้านกลับมาบ้านบ่ได้ด้วยสถานการณ์โควิดเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศของอ่าฟาร์มงัวของตาปั่นเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งงัวมีแต่โตอ้วนๆค่ะมีประมาณจักโตก็แม่สิบเท่าใดก็ สิบสี่โตเนาะค่ะจากอ่าแรกๆเพิ่นซื้อมาแปดโตนั่นก็มาเบิ่งแล้วปีที่แล้วนี่หญ้านี่งามแฮงค่ะสิบเจ็ดไร่นี่งัวกินบ่ทันย่อย่อ แม่มันขามแล้ว บัดนี้ อ่าปีที่แล้วนี่สิบเจ็ดไร่นี่คือ สวนหญ้านี่งามแฮงค่ะงัวนี่กินบ่ทันจัดการบ่ทันเพิ่นก็มีอ่าการแบ่งปันให้พี่น้องเลี้ยงงัวนำกันที่อยู่ในบ้านเฮาหรือว่าบริเวณใกล้เคียงเนาะค่ะให้มาตัดไปให้งัวกินซอยกันเพื่อที่สิบำรุงหน้าต่ออ่าบำรุงต่อนี่ล่ะค่ะต่อหญ้าหน้าหญ้าเนาะค่ะให้มันเกิดใหม่แต่ว่าปีนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่น สิเปิดน้ำแล้วก็แบ่งล็อกให้งัวกินเพื่อที่สิจัดการหญ้าให้มันเพียงพอกับงัวที่ซื้อมาเพิ่มเนาะค่ะมาค่ะไปเบิ่งบริเวณงัวนำกันบริเวณในการเลี้ยงงัวนำกันกับแนนเลยค่ะพี่น้อง ค่ะเบิ่งบริเวณหม่องเลี้ยงงัวติดเขื่อนเนาะค่ะติดเขื่อนลำปาวสิเป็นหางเขื่อนลำปาวบรรยากาศดีแฮงเนาะค่ะเบิ่ง ทางนี่ก็เป็นงัว ฟึบฟึบ เนาะค่ะ เบิ่งแต่ละตัวมีแต่ตัวอ้วน หม้องนี้สิเป็นห้างเฟียงเนาะค่ะพี่น้อง อ่ากินหญ้าบ่อิ่มก็มากินเฟียง หลังจากกินเฟียงแล้วก็ไปกินน้ำเนาะค่ะ น้ำก็สิอยู่ทางนี้ ห้างน้ำอยู่นี่เนาะค่ะ ตัวใดกินน้ำแล้วก็สิกลับมากินหญ้าแล้วก็กลับมากินเฟียงอีกคือเก่านะคะพี่น้อง รู้สึกว่าบรรยากาศธรรมชาติบ้านเฮาเนาะค่ะ ก็ มีแต่ อ่าความสุขเนาะค่ะ หาได้ยากความสุขที่แบบว่า ติดบ้านจั่งซี้เนาะค่ะ อยู่บ้าน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ อ่าอยู่ฟาร์มตาปั่นเนาะค่ะ ฟาร์มงัวตาปั่นเนาะค่ะ มีฮอดงัวออกใหม่เนาะค่ะ พู้น มีสู่แบบเลยเนาะค่ะพี่น้องเบิ่ง ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็คอกเฟียง ซุมนี้บ่มักหญ้าก็มากินเฟียงนะคะ หลังจากกินเฟียงแล้วก็ไปกินน้ำก็ตัวใดกินหญ้ากินเฟียงก็อยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เปลี่ยนกันเล็มหญ้า หรือว่ามากินเฟียงนะคะ ตัวใดอิ่มแล้วก็ไปกินน้ำ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของฟาร์มงัวตาปั่นเนาะค่ะ บรรยากาศดีแฮงพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอ่าคอกงัวบ้านๆของชุมชนของแนนเองก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ เพราะว่าทางชุมชนของแนนนี่เลี้ยงงัว หลายเนาะค่ะ ก็สิพาไปเบิ่งแต่ละคอกว่า มีงัวอ่าพันธุ์หยังแหน่หรือว่าแต่ละฟาร์มนี่เพิ่นเปิดบ่เพิ่นเปิดราคาให้เราแบบแบ่งปันไปเลี้ยงบ่จั่งซี้เนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ ค่ะตอนนี้แนนก็พาพี่น้องมาเบิ่งบริเวณรอบๆของฟาร์มงัวตาปันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้แนนว่าสิมาสัมภาษณ์ตาปันแต่ว่าอ่า เจ้าของงัวเจ้าของฟาร์มงัวบ่อยู่เนาะค่ะแนนก็เลยถือโอกาสพาพี่น้องนี่ล่ะมาเบิ่งบริเวณรอบๆรอบๆของฟาร์มงัวว่า บริเวณในการเลี้ยงงัวนี่ มีจักไร่เนาะค่ะแล้วก็ปลูกหญ้าจักไร่ซึ่งแนนก็เพียงรู้อ่าข้อมูลคร่าวๆในการอ่าปลูกหญ้านี่คือสิบเจ็ดไร่ก็คือเป็นแปลงหญ้าลูซี่เบิดเนาะค่ะมื้อนี้ตาปันบ่อยู่แนนเลยพามาเบิ่งว่ามีงัวจักโตแต่ละโตงามปานใดก็แอบพามาเบิ่งเนาะค่ะแล้วโอกาสหน้าแนนสิอ่าพามาสัมภาษณ์ตาปันในการกลับมาเลี้ยงงัวอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะตอนนี้แนนก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แน่นำเด้อค่ะแล้วพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ